สบายดีจ้าพี่น้องทุกคน
สบายดีจ้าปาลุง
ยายบ่สบายเด้อพี่น้องเด้อมาบีบมานวดเอาก่อนเนี่ยเพิ่นเป็นเมื่อยเป็นมึนบ่ไอบ่แม่
มาไอเป็นไอ
ไอเลยกาคันคอบ่
ไอก็ไออันนี้รอ คันคอ
ไอไก่ก็จะห่อนะเขายันแม่นไอเลยนัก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 เขาเลยเนาะ
เออ เออหัวสั่นแหละ
แล้วเมื่อยวันนี้ไม่เท่านั้น
เมื่อย
อืม
กูจะไปเข้าคนอกซี่พ่นในใจ
เออ
กูเมื่อยอะไรหรอ
เมื่อยบ่เอาข้าวอันข้าวได้สบ่อยากกินบ่ข้าวน้ำตามป่ลา
อือ บ บ่ได้กินข้าวบ่อยากข้าว
อันอยากมีหยังบ่
บ่บ่ได้อยาก
อันอยากบ่หมูกระทะ
บ่บ่
ไผไผเป็นหยัง โอเคโอเคสิไปดอก
ว่าว่าไรวะ รถทำไมที่
<laughs> ไปงานกรรม
งานกรรมอันนี้
โอ้ยจะเรียกว่าไผ่
เอ้ยใส่ห้องไปงานกรรมแอนนี่ได้ลูกน้อย
ได้แม่ยิง
ได้ผู้หญิง
เออ
งานกรรมแต่น้อยเพิ่นว่า
เออ
อ่าเลยท้องลูกใช้โลดข้างนั้นก็ขั้นโลดนะคือข่อยผ้าขั้นอันนี้นี่
อืมอืมเออเออ
อันเด้เราก็มีแฮงท้องเอ้ย เฮ็ดเอาบุญเด้อท้องเด้อ
ให้มึงได้บุญหลายๆเด้อทอง
เอออันเด้ให้ได้บุญให้เนาะแม่
เออ บุญคำบุญชูเจ้าเด้อล่ะเด้อ
อันเด้ไม่เท่าโอ้ยพ่อไหนโดยนะแม่
อืม
โดยเอาโดยท้อง เออไม่ต้องงึกหัวบอกนะผู้ใหญ่นะโดยสิขั้นตีนเรานะขั้นเลยสิท้อง หักลงหักลงขั้นขั้นเออ
เออ
อะไรนะเจ้า
เออ
มาแขนนะใครแน่บ่แขนนี่ฮะ
อ่ะอ่ะ ใครแล้วคันโหนดคันเบรกมา
มีแห้งบ่
อ๋ออ๋อ เบรกแล้ว
บ่ได้บีบบ่ได้ขั้นนี่แหละแล้วมันจังเมื่อยนะ
เออ
ขั้นเอาแล้วในเบิ่งนะกว่าได้ บ่สบายแล้วนี่นี่มีแห้งบ่แม่
เออไม่แห้ง
บ่เจ็บตี
อืม
ดึงตีนเราท้อง
เจ็บ
ดึงมันกอกกอกกอก
นี่นี่นี่เออเออดึงดึงดึง ท้องคือเห็ดให้ข่อยในห้องเห็ดฟาตีนฝ่ามือเรานั่นนี่
เออ
นี่อโนดเออแน่นอนแหละมันมีแห้งนะ
เออ เออ
มีแห้งบ่
เออไม่แห้ง
เมื่อยได้บ่สบาย
เราจังเมื่อยแล้วบ่สบาย
เออ
ไอ
ไอ้ไอ้อะไรหรอไอ้บ่มีขี้กระเทยน้ำลาย
เรียกว่าไปโรงหมอซะ
เนาะ
ไปมาเลยได้นี่เด้ใบอ่ะนะ
มาเลยมานอนน่ะนะเฮ้ย
เอออยู่พุ่นแหละ
นี่มานอนให้เขาปัวหั่นนะ
เออ
ฮะ
เราไปพุ่นแหละ
นอนให้เขาปัวให้เขาติดตาม
ไอ้ก็ไอ้บ่เคยมีว่าไอ้กระกระโดดโอ้ย
ไอดอกดอกดอกเขาบ่แม่
เออ
ไอ้ลายก็เมื่อยได้ใจก็จะขาดได้
เมื่อย สาวอันก็เว่าคือกันเมื่อยเราเว่าคอยก็ หัวใจก็จนไกว นั่งเพียงอันนะฮะ
บ่ได้แห้งบ่บีบนี่ธรรมดาบ่
ธรรมดา
อืม พันเข้าไป
เมื่อย
นอนห้องหมอเอามันจึงได้ติดตาม
อืม
เออ
อืมคันเฮาไปมากินยาบัดเมื่อยแล้วมันยาก
เออ
มันเมื่อยน้ำยาก็บ่ง่ายได้
เออ
เอาเลยล่ะ
อืมยาดีไอ
เส้นเอ็นมันบ่แล่นบ่เต่งบ่หยังแล้วมันเมื่อยคนคอยเด้อท้องเด้อ
เออ
เน้นนี่ท้องมึงเน้นนี่นิ้วตีนเรานี่นี่กำกำเขากำเขาจังซี่โลดนี่นี่เด้เห็นบ่มันลั่นเห็นบ่นี่เน้นบีบกำกำคือข่อยกำกำนี่เออแล้วก็บีบแถวส้นนี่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 ท้อง เอ็นขาน้องเราจังซี่จังซี่ เออไปคอยหน่อยเด้อ มึงเอานวดใส่กันนะฮะเออ ได้เรื่องอยู่นั่งท้องกับพี่น้องไงเบิ่งไม่เท่าอยู่นี่
อืม
บุญเราเราก็ได้บุญ
อืมเราก็ได้บุญแล้ว
เออเราก็ได้บุญพี่น้องเอ้ย
เรียนหนังสือก็เก่งๆเด้อล่ะเด้อ
มีแห้งอยู่เนาะ
อืมแห้งอยู่
พอเฒ่าต่อวังนั่นแล้วมีแต่ให้นวดให้เราแล้วแล้วก็มีแห้งอีกพอวังนั่นนะ มีแต่คอยนวดให้เราได้บางนะ ดวงเราสู้เนาะแม่เนาะ แล้วก็บาปเรา ให้แน่ในบัดนี้ อืมลั่นกระปอก
อืม
งานคุณ ลั่นกระปอกชีวาในร้อยจ้ะพี่น้องเอ้ยไม่เท่านั้น อ้าวบีบน้องๆเอาแล้วเราจะไปซื้อข้าวเปียกมาให้เรากินเออบ่ได้ได้ข้าวเปียกไก่เนาะ
บ่ยาก บ่ยากบ่ยากเลี้ยงก็บ่ยากเลย บ่มีแนวยาก
มักส้มมักแซวแล้วกันไม่เฒ่า
เออมักส้มมักแซวอยากบ่เนาะ
ฮะ
พอได้ยำอะนะ
เออพอได้ย้ำเนาะเอออันซื้ออันน่ะบ่เอางุ่นบ่ให้มันหวานนะมันเกลี้ยงอันนี้กว่าเนาะ
บ่ มาเกี้ยงก็บ่กินนะไอ้แสงบอกแวเอาอยู่ห่างปีวานบ่แม่แวเอา
ตลาดแลง
แอปเปิ้ลมันเกลี้ยงของเราก็
มากอันนะฮะ
เด้
อันนี้
อ้าลั่นคักอะไร
กูได้อยู่เห็นบ่
ผู้ดิ้วลั่นนะ นวดจังซี่เลยมีแห้งผู้เฒ่านะบ่แม่นเว้าดอก จับไปตามเส้นจังซี่เลยมีแห้งมีแห้งได้แม่นย่างมาแล้วแหละเนาะ ท้องนี่เด้อคันเฮ็ดให้ข่อยนะท้องเฮ็ดบ่วิธีข่อยเฮ็ดนี่นวดไปตามเส้นจังซี่ จังซี่ยาวยาวไปโลดแบบท้องเลย อืม นี่ท้องมือนั่น เบิ่งวิธีข่อยบอกนั่นมันยามเฮ็ดให้ข่อย นี่จับจังซี่นวดนิ้วมือนิ้วหยังนี่ก็นวดมันปวดไปหมดใด
อืมอีแสง
เนาะ
อีแสงอันอันนั้นขึ้นเลย
อืม อืมข่อยก็ลั่นมาแล้วนี่
มื้อนี้แม่น้อยมาเฮ็ดกินอยู่เรือนแม่เฒ่าให้แม่เฒ่ากินเด้อพี่น้อง
มาแกงปลาแห้งใส่ ผักหวานให้ยายกินเด้อพี่น้องยายเป็นบทสบายแล้วก็สิย่าง กุ้งไข่นี่นัดนี่ ย่างให้เลยเอ
ย่างกุ้ง
อย่างกุ้งย่างกุ้งอันนี้ซุกแล้วก็สิย่างเลยเนาะ
แม่น
ทาง เอาซื้อมาแล้วเรือแล้วเอาเมื่อเด้อ แก้วสิไว้ท้องเอาซ้ำมาใส่ ล่างมากกว่าสิ
ล้างแล้วเอือบเกลือ
โอ้ยเกลือมันจังแซ่บมันจังนัวเขาว่ะ นี่
สิเฮ็ดหยังกินแม่
อืมแซ่บอะไร นี่ลูก
ต้มปลาแห้งใส่ผักหวาน
โอ้แซ่บอะไร แม่นัวๆเลยแม่อาซิมดูลูก
ฮะ
นัวนัวเลยแซ่บอะไร
แซ่บบ่
เอออืมพี่กดสิชื่อมาเนาะเออ
ไม่เฒ่าเราห้องไม่เฒ่าเราห้องเขาอยู่
หอมเข่าเลย
หอมข้าวเลยเนาะ
หิวเข่าเลย
จางเลยค่ะวะ
เทลงหมดเลยทองฮะบ่บ่จาง
จาง
ล่างมาเลยจังคนที่อวด
เอือบเกลือแล้วก็เผาให้แม่เฒ่า
แล้วแล้ว นี่อันใส่แหละ พริกไทยได้
จักหน่อยค่ำค่ำมาจั่งสิเมือพี่น้อง
เออลืมเผ็ดเลยเนาะ เผ็ดแห้งมีบ่ ต้องน้ำพริกก่อน ลืมพริกนะใส่เผ็ดน้ำไหลมันแซ่บไม่เท่าเรา
งั้นข้อยก็ล้างเองกุ้ง
บ่แล้ว น้ำโคตรเขาเดียว มาขอสิโคตรให้เอา วางลงหลุมแม่มันหนักได้ เออมือเดียวมันหนักเลยลูกท้อนี่สะอาดอยู่แล้ว
อึ๊บ ขามแข็งแรง
ย่างมันเจ้ากินซื้อแต่เครื่องโลนึงดอก
เอาแต่ตัวไข่ให้แล้วเนาะ
นี่เออเออนี่อันย่าง เราแกกินเล่นๆนะเนาะ
แม่น
ไว้ในทอนซ่าอะไรดังทองเลยก็โอ๊ยเออ เด็ดใส่ปุบปับปุบปับโลด ต้องเอาหลาย อีกจังน้อยหนึ่ง
แม่เฮือนไผนี่สิขึ้นนี่
อ่ะพกหมากตั้มปุกปุกใส่แปลกแน่บ่แหลกแน่อะไรเขาใส่
เก่งแล้ว
เออ พอแล้วชิบเลย ฮะ โอ้ใส่อ่ะลืมแล้วนะใส่ไปน้อยหนึ่งแล้ว ลืม อาหารเท่ากับเซ็ตเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเหลืออีกอย่างหนึ่ง นี่
อืม
แกงปลาแห้งใส่ผักหวานเด้อจ้าพี่น้องทุกคนกิน
เบิ่งเขาหายกินข้าวโลดไหม
นี่
กินไม่เท่ากินรสสด
มันไม่ ไม่ทง เออ
ว้ายน้ำลาย
ไป
กินแล้วนะเดี๋ยวไปเอาเงิน
เออ
แซ่บเหลือเกิน
เป็นอะไรไปเท่า
ใช่ป่ะ
มันบ่คุ้มแต่เนาะซื้อแกงจืดเนาะแม่เนาะ
โอ้ยบ่แพ้นี่แล้ว
บ่แพ้อันนี้ดอกนี่
แค่เบิดกระดูกสุดน้ำก็บ่ได้
อืม
นะ
แซ่บบ่แม่ แม่เฒ่าว่าแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อย่าเผาอิ่มเด้ออย่าเผาอิ่มเด้อกินอันนั้นอีกเด้อนะแม่อย่าเผาอิ่มกุ้งเผาอีกแค่น้อยฮะ
มาถามมากินข้าว
เผาให้แกกินเล่นเด้อ มันจังแซ่บ
อืมเลยจืดได้
เออเลือเครื่องหม้อพุ่นเด้ นัวเนาะแซ่บขนาดเนาะ
อืม
แซ่บแห้งเพิ่นว่าแซ่บแห้งแม่เฒ่าว่า
น่ากินได้ว่าหิวข้าว
แม่เฒ่าแซ่บหลายเหลืออีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเหลือเฮา เผากุ้งให้เรากินเนาะ
ได้นั่นอีนั่นนี่
อันนั้นห้องเลย แม่สิน
ห้องแล้วแล้วว่าโอ้โอ้โอ้แล้ว
เออ
เออ
ตักเข่าเราเด้อเด้อ
มาก่อน
เอาอีกบ่เข่านะคุณแม่
เอาจานมาหน่อยเถอะล่ะ
เอาจานมา
โอ้ยเอาอีกก็ได้จาน
อืม
ไอ้ว่าเขา
เอา เอาจานมาให้เราไปนัดไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาไม่ถามมา
อยู่ตักลายได้พอได้ก่อน
อ่ากินหลายๆโลด
พอก่อนเทื่อละบวงเทื่อละบวงบ่หมดกระตักอีก
พอ เอาจานหนึ่งแต่กระบอกอันหนึ่ง
มันผิกขนาดนะผิกกุ้งอยู่นะ
แซ่บอะไรเลย
เฮ็ดสองอย่างให้แม่เฒ่ากินมื้อนี้พี่น้อง แซ่บแห้งแม่เฒ่าว่าเฮาแกงให้กินนะ
อืม
กิน เป็นเป็นจั่งใดไข้แน่อยู่บ่
อืม
มีแห้งบ่ บีบให้เพิ่นวังใดเด้อกะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเจ็บเส้นเจ็บเอ็นแม่น้อยก็เลยบีบให้
สีเผากุ้งให้แม่เฒ่าแกะกินหลินเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเราก็สิเมื่อเมื่อเฮือน แล้วเรียบร้อยแล้วจังไหนกะ น้องทอง น้องทองเฝ้า
สบายดีจ้าปาลุง
จังไหนเอามากินข้าวเฮาเนาะ พริกกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ น้องกับน้องทองนั่งพริกกุ้งนำกัน
หลายแท้ครอบครัวเพื่อนซาน
อย่ามันไหม
พริกพริกพริก คุณ หยุด
ทางนี้ก็สองเฒ่าเพิ่นก็ กำลังกินข้าว แม่เฒ่า แซ่บแซ่บ น้ำอันอีแม่เอาหน่อยโพดเนาะ สดน้ำมันร้อนแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำอย่างน้อยน้ำน้อยหนู
โดย
กุ้งย่างเด้อกุ้งไข่เขาซื้อให้นะ
สโน
แกกินเล่นเด้อสองเถ่าทุกเจ้านะ
สโน สโน
เผากุ้งอยู่
จงขึ้น
มีแจ่วซีฟู้ดพร้อมยังอยู่อยู่ในหม้อนะ
เออ
กินโลดพวกเจ้านะกินโลดสองเถ่าพวกเจ้านะ ย่างให้สองเถ่ากิน โอ้แม่นพวกนางทองเอาเอา นี่เด้ทองนี่เด้นี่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  นี่เด้นี่นี่มีอยู่นี่เด้ เออนี่เอาไปนี่ก็ได้นี่นี่เอาไปนี่แหละ ดูเห็นหุ่งเนาะ เด้บ่วงก็อึดน่ะ
ใส่ถาดน้ำนางทองค่ะเด้แม่ถาดน้ำนางทองค่ะ
มัน มันใหญ่โพด บ่มันใหญ่โพด แม่เฒ่าเก็บไว้หมดแล้วพี่น้องเอ้ยจ้าใช้แล้วเขาก็อย่าซะกี่ไร่โพดจานงามๆเพิ่นเก็บไว้
อื้อ
แม่เฒ่านี่แหละ
แล้วมันเหลือไปบนอะไรจานนี้
ที่แท้ เอาของเราเราก็เลือกไปเลยเอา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 มาเฮือนเราและของเรา เราซื้อไว้เราเอาไปนางมวยก็ออกเฮือนออกซ่านเลย กำลังซุปเด่นลงวัดนำเด้อ กำลังซุป
ปริงกรง
เอาท้อง กินไหม อันนี้ให้ลุงวัดหรือท้อง
พริกให้ลุงวัด
เด้อสาม สามสี่ตัว ไป
ไป
มาพี่น้องมา เอาเขากินก่อน ห้ามกินกับไทยอ้าว เอาเมื่อละสิ เมื่อไว้เลย
กินข้าว
มืดบ่มีไฟ
บ่มีผู้ใต้ไผ่ให้
โอ้ตายทำ
ได้ได้บ่
บ่ได้
แกะ
รับอ่ะ
จิ้มน้ำจิ้มแกะกิโลอันนี้ฮะเอาไปไว้กับเจ้าเนาะ
ไปชุมบ่กินแล้ว
ไปแม่อิ่มได้แม่
บ่
อีเมเลย
เขากินเลยไหม
กินเลย
บ่เบิ้งเขากินมึงดู
แซ่บเลย
แซ่บอะไรเลย
อ้อ
มาแม่มากินนี่มา ก็เมื่อไว้แท้
เมื่อวันใด
นะ
มันมืด
มันเห็นหู
เอาเจ้าเจ้าที่สุด ไข่มันเต็มท้องเลยแม่เนี่ย
หืม
เนี่ยเอาไข่ไข่เรือมันแซ่บเอา มันไข่เรือมัน ยายนี่ก็เอา
นี่มานะครับมา นี่มามากิน
มา
ยายกินนี่
นี่นะ
จิ้มมึงแม่น่ะ
คน น้อยก็
เอากินได้ไหมจักโตหนึ่ง
กินไหม โอ้ยกิน
อืม
กินนะแม่กินโลดบ่หมดดอกนะ
โลด เออนะ
เออกินสองคนเอออันตลอยอันโทรมาอัน สั่งข้าวให้ยายก็หากเห็นสั่งใส่ได้เอาคำเลยวะ
ชงยังชงยัง
อยู่ใช้อยู่นี่ค่ะ
เพิ่นว่าให้เฮาสั่งข้าวให้เจ้าแล้วเขาสิสั่งผู้ใช้มันคำเลยเขาว่า
สั่งข้าวให้เจ้ากินหั้นนะแม่เฒ่า
อืม
กินเลยเด้
เล็กน้อยก่อน
มีแต่เล็กน้อยแล้วเขาก็ อุ่นเข้าเลยเด้หันทอดไข่
ทอดไข่แล้วก็แล้วเนาะ หัวมันแซ่บๆแต่หัวมันน่ะนั่น
บ่
กินหัวมันมันหั้นนะแม่เฒ่าเพราะว่ากุ้งหัวใหญ่มันแซ่บ หัวมันแซ่บ แบ่งให้ลุงวัดได้กุ้งก็
ใส่ให้มาเลย
แบ่งให้แล้วปิ้งอยู่นะ
เออ
ไม่ท้องอะไรอย่างก็กินแล้ว ส้มสบรู มาเจ้าซื้อหยังก่อนไหมเถา มาเจ้าซื้อหยังก่อน
สโน
สโน
ไอ้ตุ้ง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 
ตุ้ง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 
ตุ้ง เฮ้ยผมรู้ตุ้งตุ้งเยอะเหรอ
ตุ้มตุ้ม ฮ่าหูสื่อเนาะตุ้มเอ้ย ตุ้มสโนสโน
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย โอ้ยเนาะเกือบเกือบตุ้งกิน
ก็แก้ออกก็ได้กิน มันไม่ได้กัด
ฮะ
หัวมันน่ะแซ่บหัวมันน่ะ
บ่
เออกับไข่มันน่ะกินเลยไม่เท่ากัน
นี่
เอาลาไปก็เด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องทุกคนเด้อพ้อกันคลิปใหม่จ้า